สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับพระมาแล้วฝนตกพรำๆ
មុនมันមានឆាក់មួយណា
អាដាមរៀងហើយទុកឲ្យទេតផន
អូ យល់មកលក់ស្នំ <laughs> គាត់តែថ្លៃ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ផាត់អីនេះ
ลูกเมียนครับ
ទេថតតិច คนเทียมมากแก ลืมกลัวโอ้ยหนักแต่
วันนี้ฝน พึมพำตั้งแต่เมื่อวานนะพี่น้องตกเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ <laughs> ตกแบบ <laughs> ดูพี่น้องตกทั้งฟ้ากระโปรงอันนี้ก็ยังตกปล่อยๆอยู่ ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะตกน่าจะตกแบบได้น้ำ แต่เห็นมีพี่คนหนึ่งที่เขาวิ่ง ไปทำธุระที่ ตัวเมืองบุรีรัมย์เมื่อวานก็บอกโอ้ที่บุรีรัมย์ฝนตกหนักมากเลย แต่ถึงว่ามองไปท้องฟ้าทางบุรีรัมย์ทางนี้พี่น้องมืดครึ้มตลอดเลย แต่พอมาทางเราก็ <laughs> เหมาะแมะเหมาะแมะ เมื่อคืนก็คิดว่าแต่น่าจะมาหนัก ก็ยังไม่มาพี่น้องวันนี้ สงสัยจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนดูทั้งวันเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่น้อง ว่าจะตกมาล้างถนนล้างขี้โคลน ที่ชลประทานเขาเอาดินเอาดินมาแปะ แก้มข้างๆเนี่ย ให้หมดโคลนสักที <laughs> ก็ยัง ยังไม่หมดสักทีนะพี่น้องนะฮะก็เฝ้ารอดูว่า แต่ดูแล้วท้องฟ้าก็โล่งๆเลยนะฮะไม่มีเขาโครงว่าจะมี ลูกหนักๆมาสักลูก อย่างน้อยก็ได้ ไถไถแปรบ้างนะพี่น้อง ไม่เป็นไรตกเร็วตกช้าก็ แล้วแต่เทวดาจะเมตตานะพี่น้อง สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ